ไปดีเน่อยอืมได้แล้วมันจะมาผสมพันธุ์กันเนาะมันจะหอกแยกคอกมันมันเป็นเบาเป็นเศร้ามันแยกไปลดนเนาะเลาก็เอามันมาใช้กันเนาะมาเพื่อผสมพันธุ์มาผสมพันธุ์ต่อให้มันฮึ่ยเพื่อนึ่งมเพื่อแล้วก็แยกเนาะแล้วก็เอามาฮื่ไหมบกควรจะ พ้เนาะถ้าเาบมีเวลาก็ปาไว้ได้เนาะประมาณมือนึงส่งมือหลังจากเขาเอาผสมพันธุ์มือนี้แล้วเนาะเขาก็นับไปอีกประมาณสามสิบสามสิบเอ็ดมือเต็มเนาะมันจะลุกค้นตัวเองแล้วก็คลอดลูกเนาะหลังจากมันคลอดลูกประมาณสี่สิบวันอีกเนาะเขาก็ เอามาไปส้มพันธ์ไหมได้เลยเนาะมามันขึ้นเนาะเวลามันมนันวมันคลองเนาะเขาบุกควันจากข้างรวมมูเนาะข้างอย่างเดียวแล้วก็เฮ็ดคอกเฮ็ดห่างไว้มันเนาะมันจับเอาปลูใส่บนท่านเนาะนี่เขาก็มาแบ่งปันความหูเจ้ากับตายเนาะเป็นอะไรเก็

Hmm, yeah. What